โอเค คุณผู้ชมใหม่เรามาต่อกันดีกว่าในเกม Rise of the Tomb Raider โอเค ตอนนี้ผมเองก็ได้กลับไปฟาร์มอะไรมานิดหน่อย ก็ได้ของมาเยอะแยะ นู่นนี่นั่น ว่าไป โอเค มา มามุ่งหน้าต่อ ได้เวลาเดินเนื้อเรื่องกันสักหน่อย จึ๊บ อึ๊บ ถึงพอดี บอกว่าผมได้ไปฟาร์มเนี่ย จนแบบมีทักษะ มี skill มีของนู่นนี่นั่น ถือว่าก็ใช้ได้ โอเค ได้เวลาไปต่อแล้ว อันนี้ปรับ brightness ที่สูงสุดเลยนะ ก็น่าจะมองเห็นกันนะ โอเค โอ้ ซ้ายขวาไม่มีอะไรเลย ถือปืนรอดีกว่า อันตรายจัง Find a way to Acropolis ก็เข้าไปสิจ๊ะ โอ้ มันจะมีคนมาก่อนหน้า เส้นทางดูพังทลาย กด Q ดูเพื่อดูว่ามีอะไรขาดหายไหม
Jacob, it's a mess up here.
เจคอบมันดูรกมากเลยอะ
There's no sign of your people.
ไม่เห็นสัญญาณผู้คนเลย
Sophia might have taken them into the catacombs beneath the tower.
โซเฟียจะพาพวกเขาไปที่สุสานข้างใต้หอคอยแล้ว
But I've lost contact with her.
ฉันเสียการติดต่อกับลูกสาวฉันอะ
All right, I'll look for her there.
โอเค เดี๋ยว ฉันไปดูให้
We're almost done evacuating the wounded here.
เราเกือบ อพยพคนที่บาดเจ็บเสร็จแล้วตรงนี้
I'll join you soon.
เดี๋ยวไปร่วมกับเธอนะไม่ช้า โอเค ขอลูกสาวได้ไหมเออ จิ้นได้ไหมเนี่ย ลาร่ากับโซเฟียเนี่ย จึ๊บ หนึ่งตัว สองตัว เรียบร้อย แถวนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดใช่ไหม กด Q แล้วก็ยังไม่เจอของ แต่ก็กลัวจะพลาดอะไรเหมือนกัน เอาเก็บไม่ได้ของเต็ม เสียลูกธนูฟรีเลย เอ้ย ครั้งนี้ข้างมีข้างล่างนี่ ลงได้ใช่ปะ ลงได้อยู่ มีอะไรอ่ะ มันมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย บ้าเดี๋ยวนะมาดูก่อน
We heard of the Prophet's arrival in
Prophet's Arrival โอเค การมาถึงของ Prophet โอเค เดี๋ยวนะมาดูนะเนี่ย เห็นมันมีทางเหมือนหลุมมาสักอย่าง โอเค จึ๊บจึ๊บ ไป เอ้ย ข้างบนก็ปีน อ๋อ ต้องปีนขึ้นอยู่แล้ว แถวนี้มีกล่องให้งัด โอเค ทุก ก็ทุกอย่างก็ตอนนี้ก็ของพวกทรัพยากรเต็มหมดเลยนะ แต่ยังไม่ได้ขยายช่อง มันเหมือนขยายช่องได้อะ แต่มันต้องไปคราฟ มันก็จะดูเสียเวลานิดหน่อย ไม่เสียเวลาดิ มันไม่รู้อะ โอเค กลัวใช้ของเกินจำเป็นหรือเปล่า อย่างไร จึ๊บ โอเค ผมชอบกด Q ดูบ่อยๆอะ กลัวว่าจะพลาดหรือขาดอะไรไปหรือเปล่านะเนี่ย ถ้ากดบ่อยไปจนรำคาญก็ขออภัยนะ ชอบกดจริงๆ โอเค จึ๊บจึ๊บ คงไม่มีอะไรใช่ไหม มีทางปีนอย่างเดียวยาวๆ เออ ปีนลงหรือปีนขึ้นวะ เออนะ ปีนตึ๊บตึ๊บอ๋อ มันไต่ไป โอเค ไปละ เฮ้ย ระวัง ทำอันตรายอยู่ โอเค ไต่ระดับมาทางขวาสักหน่อย อย่าเพิ่งหัน อย่าเพิ่งหัน โอเค ตรงนี้กำลังได้แล้ว จึ๊บจึ๊บโอเค โอเค ยิงจึ๊บจึ๊บ เรียบร้อย โอเค จึ๊บ แล้วก็ใช้เครื่องแมน ถือว่ามีประโยชน์กับเครื่อง Aero Ascender มั้ง ไต่เชือกให้มันเร็วขึ้น ตรงนี้ดำน้ำอีกแล้ว โอเค อ๋อ นิดเดียว นิดเดียว เออ ใช่ นิดเดียว โอ้ ถึงแล้วอ่ะ พวกทีตี้มาพอดีเลย
I hope I'm not too late.
ผมว่าฉันจะไม่มาช้าเกินไปนะ โอเค เดี๋ยวเซอร์ survey ก่อน โอเค มีหอคอยตรงนี้ มีลานโล่งแน่ๆ โอเค เราต้องขึ้นไปยอดหอคอยปะ หรือต้องถึงยอดไหม หรือยังไง ข้างล่างก็เหมือนจะมีพื้นที่ชุมนุมได้ ชุมนุมอะไรล่ะ อย่าพึ่งสิ ช่วงนี้มันมีเรื่องอยู่ โอเค ต้องลงไปข้างล่าง ไม่รู้จะมีคนมาดักรออยู่ไหม ก็มาลองวิ่งไปดูดีกว่า โอเค ทางนี้ก็ลงได้ มีคนไหมเนี่ย โอเค ตรงนี้ เก็บ โอเค ธนูได้ Switching Special Arrow ไอ้นะ โอเค เฮ้ย มีกล่อง อันแน่ เห็นนะเนี่ย โอ้ แต่คือถ้าใครไม่มาดูก็น่าจะหาไม่เจอ New Gas Acquire Heavy Pistol Part โอเค สองทับสี่ ฮะ ตกใจ New Base Camp Discover อ๋อ ตรงนี้นะ โอเค มี Base Camp เล็กน้อยให้เราได้นั่งพักจิบชากันสักแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวนะ คือเราเดินเข้าไปใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราสำรวจแถวนี้ก่อน ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ซ้ายขวาดูให้ทั่ว ก็คือเราจะเดินไปตรงประตูตรงนู้นใช่ไหม ตรงโค้งนู้น โอเค ไก่เต็มเลยเว้ย
Oh God, no.
ไม่นะ พระเจ้า โอ้กอด โอ้พระเจ้าเลย
It has been months since.
Abandoned City โอเค เมืองที่ถูกทิ้งเอาไว้ อะไรประมาณนั้น เอ้ย กล่อง เต็มปะ โอเค ได้อยู่ อันนี้มีกล่องหนึ่ง โอ้โห ของมาเริ่มแจกเลยเว้ย
The creatures of this.
Common Blood โอเค นี่ก็เป็นกล่องงัด เป็นอะไร Rifle Unlock อ้าว ได้ของแล้วว่ะ โอเค แถวนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม เก็บหินเก็บแร่ โอเค เฮ้ย มีเสียงยิงปืนว่ะ แถวนี้จากเสียงฝั่งนั้น เอ้ย เดินมาได้ดิแถวเนี้ย เอ้ย อะไรอะ เจอเหรียญพอดี โอเคแต่ว่าข้างหน้าเนี่ย เราจะได้มีเรื่องแล้ว เราจะต้องไปได้ใบบูที่สู้เลยบ้าง โอ้ย โดนไฟ ไม้เต็ม ไม้เต็ม โอเค มันก็เดินมาได้นะข้างหลังอะ ไม่รู้มีอะไรไหม แต่แต่เดินได้ แต่ตรงนี้น่าจะปีนได้ มีอะไรไหม โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร อ๋อ มันต่อจากตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ base camp แป๊บหนึ่งดิ เมื่อกี้มันเหมือนอัน rifle unlock ใช่ไหม โอเค ลองไปดูดิ วิ่งกลับเร็วหน่อย อย่าไปดูแล้ว จึ๊บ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  จึ๊บ ไหนดูดิ มันเป็นยังไง Bolt Action Rifle
I want answers,
ฉันอยากได้คำตอบ
but what choice do I have now?
ตอนนี้ฉันมี ทางเลือกอะไรบ้างในตอนนี้
I can't let Trinity wipe these people out.
ฉันไม่ปล่อยให้ทรินิตี้ จัดการผู้คนพวกนี้ไม่ได้
There are lines here that I crossed a long time ago, and there's no going back.
มันมี เส้นที่ฉันข้ามมา เมื่อนานมาแล้ว และฉันไม่มีทางกลับหันหลังกลับไป ได้
I've got to help them.
ฉันต้องช่วยพวกเขา
It's clear that Jacob's people would die for him and he for them.
ชัดเจนแล้วว่า ผู้คน ของเจคอบอะตายเพื่อเขาได้แน่
That kind of loyalty is rare,
ความซื่อสัตย์แบบนั้นมันหา ได้ยาก
and to find it here at the ends of the earth is truly remarkable.
เป็นสิ่งที่น่าจดจำ
If I fight with them,
ถ้าฉันสู้กับพวกเขา
perhaps Jacob will trust me enough to tell me what's really going on.
เจ คอบอาจเชื่อเชื่อใจฉันมากพอที่ จะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่นะ Golden Fang เราใช้ เอส เอ็ม จี เอส เอ็ม จี เดิมดีอยู่แล้วไอ้นะ Hellstorm Exhibitor Moon Shadow Heavy Pistol เดี๋ยวนะมันขึ้นอะไร Bolt Action Rifle อะไรวะ อันไหนวะ Bolt Action ไม่มีนะ หรือหรือคือ Golden Fang ปะอ๋อนี่ไง ตาถั่วเหลือเกิน โอเค เป็นพวกปืนไรเฟิลผมไม่ค่อยถนัดว่ะ มันเหมือนมันยิงเทนัสแล้วก็รีไง โอเค ตอนนี้ยังไม่มีอะไร โอเค ได้เวลาไปต่อแล้ว โอ๊ยติดติดอะไรเนี่ย โอเคเว้ย เอ้ยเดี๋ยวไอ้หนังสือเป็นโน้ตนี่ ผมพลาดได้ไงวะ
Our ancestors came here as men and
สจวต สตีวอร์ด สจวต อะไรก็ไม่รู้ เก็บกระสุนมา โอเค เฮ้ย อะไร อันนี้เกือบมองไม่เห็น
It's a reliquary box.
Reliquary อะ
Something used to protect and hold relics of the saints.
อะไรนะ Examine Examine
Anything from teeth to fingers to the entire head, this claims to be a relic of the prophet.
Is empty เหมือนมันมีของแต่ไม่มี เฮ้ย อะไร เก็บไม้หมด อะไรเก็บได้ก็เก็บไม้หมด โอเค น้ำมันเต็มเร็ว โอเค มาแล้ว พื้นที่ตรงนี้เคลียร์แล้ว ทำไงกับนักโทษพวกนี้
Take 'em out!
ฆ่ามันซะ อย่าเพิ่งยิงเดี๋ยว เรียบร้อยว่ะ คนตายรัวๆเลย
Missed one. Be more thorough going forward.
เราพลาดไปคนหนึ่งอาจจะมีก็จะหนีแล้วก็ได้ดูให้ด้วย
What's our status?
โอเคสถานะเป็นไงบ้าง
Looks all clear here.
ตอนนี้ดูปลอดภัยดี
Team four is searching the tunnels for any sign of the Atlas.
ทีมสี่กำลังดูที่อุโมงค์
Spread out and sweep the area.
กระจายไป
Kill anything still moving.
กวาดดูให้รอบข้าง
And use your knives if you can.
ฆ่าทุกอย่างที่ขยับ
We need to conserve ammo.
ใช้มีด ก็ได้ตามสบาย เราจะบู๊ดีไหมหรือจะสเตลดี มีประมาณหกคนใช่ป่ะ ตอนนี้หกคน ซ่อนซ่อน มันจะเนียนไหมเนี่ย เอ่อ ไปได้อยู่ โอเค ในนี้ไม่มีใคร ไม้ อันนี้เต็ม ธนูติดอะไรเนี่ย เอ๊ะ เราปีนขึ้นบนได้ว่าเรื่องหายกาวได้ปะหรืออย่างไร มันน่าจะไม่ได้ โอเค เห็นนะ สามคนตรงนี้ โอ เค
That was easier than I expected.
น่าจะง่ายกว่าที่คิดเอาไว้
The other way if they've been ready for us.
Just stay sharp.
เห็นนะ
We're here to find the Atlas.
ก่อนจะตายทั่วสายตาต้องเฉียบแหลม
They won't give it up without a fight.
โอเค เฮ้ย ตรงนั้นเห็นว่าเหลืองนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนนี้แดง แต่คือเหลืองอะปลอดภัยนะเหลืองอะเซฟ โอเค ไปที่อื่นได้ไหมอะอยากจะยิงแล้วเนี่ย โอ้โห หันหน้า หันหน้าดีๆหน่อย เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค ตอนนี้เคลียร์แล้วสองคน ในตรงนั้นอีก เรียบร้อย เหลือ อ่า มีสามคนข้างหลังใช่ปะ โอเค เก็บมาก่อน สามคนข้างหลัง ยังไงดี มันแดงทั้งคู่อะ
Over there!
นี่
I see her! Take her down!
เทคดาว เรียบร้อย เอามาเพิ่มว่ะ มันก็ต้องบูละ
I'm taking fire!
โป๊ะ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  เรียกว่าผู้หญิง อะไร
Just you and...
อะไร เขาเรียกว่าวิธีประหยัดกระสุน โอเค เรียบร้อยหมดเกลี้ยง มา เรียกว่าหลุดของแล้ว หลุดจะได้หลุดมาให้หมด เก็บมา เก็บมา โอเค ฝั่งขวา มีอะไรบ้างไหม โอเค มี น่าจะเป็นหนัง เดี๋ยวเคยได้หนังมา หนังหมา ไม่ใช่หนังกวางต่างหาก กระสุนลูก เก็บมา เก็บไว้ได้เก็บตอนนี้ ทุกอย่างขาดแคลน ต้อง คนที่กินต้องใช้อ่ะ มันก็ต้องนะ เก็บกันหน่อยหน่อยนึง โอเค กระสุนเรียกว่าเต็มแบบเต็มแม็กเต็มหน่วย ตอนแรกอาจจะมีขาดบ้าง ตอนนี้คือฟูลแล้ว โอเค รอบด้านไม่มีอะไร มีขวด อะไรให้โยนเล่นได้ ทำระเบิดอะไรได้ เอ้ย ตรงนี้มีคนหนึ่งโอเค ต้องไม่พลาดด้วยต้องเก็บให้ดี เฮ้ย อะไร เก็บได้ โอเค เป็น อี เอ็กซ์ พี มา นิดหน่อย โอเค ไม่พลาดอะไรแล้วมั้ง เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ คัตช็อต อ๋อ hidden อ๋อ โอเค ก็ได้เฉยเลย โอ้ มีหกชิ้นเหรอ หกที่ใช่ปะ นี่ไง โอเค มันจะมีซ่อนอยู่ใช่ไหม ตามห้อยๆอ่ะ มันจะเป็นเหมือนใต้ใช่ไหม แต่นะใต้แถวนี้ได้ไง โอเค สามแล้ว ข้างในมีไหม กด คิว เพื่อสแกนหา อันในนี้น่าจะไม่เจอใช่ไหม ไม่เจอ ต้องเก็บให้ครบ ไหนๆก็มาแล้ว วอกกี้ทอกกี้ ลึกลับ เฮ้ย มันหายไปไหนวะ ว่ามันไม่ได้อยู่แถวนี้หรือ หรือยังไงเนี่ย หรืออยู่ข้างหลังอีก ไม่โอ้โห ถ้าอยู่ข้างหลังนี่คือหากันนานเลยนะ เอ๊ะ หรือผ้าแถวนี้หรือเปล่า แถวนี้ แถวนี้ ไม่มีนี่ แสดงว่าน่าจะอยู่ข้างหลังมั้ง เดี๋ยวลองวิ่งไปดูแป๊บหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองก่อน ไม่อยากพลาดอะ แต่มันก็กลับมาได้มั้งใช่ไหม มัน เออ มันมีแคมป์นี่หว่า แต่ก็ไม่อยากพลาดจริงๆ ก็ อะไรอะ ฮะ อะไรเนี่ย เออ โยนหลอกให้ด้วย นี่ไง อยู่ข้างหลังจริงด้วย โอเค สี่แล้ว เหลืออีกสองที่ใช่ไหม โอเค เต็นท์ตรงนี้ล่ะ ไม่มี ว่าแล้วมันอยู่ข้างหลังจริงด้วย มันน่าจะมีอยู่อะ เดี๋ยวนะ เออ ไม่มี เฮ้ย นี่มันเกมหาของแล้วเหรอ ไม่เจอเลย ฮิเดวอกกี้ทอกกี้อีกสองที่ อีกสองชิ้น อีกสองที่ สองชิ้นนั่นแหละ มีไหมเนี่ย ปกติอะ ถ้าเกิดจะสังเกตก็คือมันน่าจะห้อยใช่ไหม น่าจะห้อย โอเค เมื่อกี้เจอแล้วอันหนึ่ง ในนี้ไม่มี ข้างหลังอะ มีไหม ไม่มี อันนี้เข้าไม่ได้ จึ๊บ โอเค เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ ไอ้วอกกี้ทอกกี้ที่มันลับๆเนี่ย น่าเสียเวลาคนดูนะ คนดูเขาอยากดูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ฝั่งขวาล่ะ เออ ฝั่งขวาดูไปยัง ยังมั้ง อ่ะนะ จึ๊บจึ๊บ มีไหม ไม่มี เอ๊ะ เราพลาดตรงส่วนไหนหรือเปล่า น่าจะดูครบแล้วนี่ ตอนนี้มี flare อยู่ เดี๋ยวนะ คือเดินเข้าไปนี่คือน่าจะเนื้อเรื่องน่าจะต่อแล้ว เดี๋ยวนะ ผมไม่อยากยอมแพ้ว่ะ อยากจะหาให้เจอ อันนี้ก็เป็นทางตันไม่เกี่ยว โอเค ไข่อีกสักสองชิ้นน่ะ มันจะไปอยู่ไหนเล่า อยู่แถวนี้แหละ ผมเชื่อ แต่จริงๆมันน่าจะเห็นนะ เพราะกด Q คือมันสแกนหา แล้วมันก็ไม่ได้รับอะไรขนาดนั้น ก็ควรจะเจอง่ายๆนะ เวรกรรมมันก็ปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกัน มันก็ มันก็ไม่จำเป็นต้องรีบอะไรขนาดนั้นก็ได้นี่หว่า อันนี้เจอกล่อง โอเค เฮ้ย พอแล้ว เดี๋ยวค่อย โอเค กล่องตรงนี้ ดึงมา
Let's move.
เฮ้ย
The rest of them can catch up.
ขยับ ต่อเร็ว เดี๋ยวตามคนอื่นไม่ทัน
I don't want to miss out on the hunt.
ไม่อยากจะพลาด
Jesus, you're insatiable.
ใจเย็นก่อนสิ
Whoa. Hey, check this out.
ดูสิ
We don't have time for this.
เราไม่เวลานั้น
Let's move.
ขยับไปก่อน
Yeah, well, you should make time. It's why we're here. Just, just give me a second.
เดี๋ยวนะ
Come on, we're missing the action.
What was that?
เรียบร้อย ติดพิษซะ เรียบร้อย
I see you!
ไหนเห็นจริงเหรอ เป็นไงเห็นจริงเหรอ เห็นจริงอะดิ เอาหมดแล้วเหรอ โอเค หมดแล้วก็ดีไป ในนี้มีอะไรอีกไหม โอเค มีเห็ดพิษตรงนี้ เดี๋ยวนะ ทำเพิ่มหน่อย โอเค แล้วเก็บเห็ดได้ เออ เก็บสามปุ๊บกระสุนพิเศษยังไม่มี จึ๊บ กระสุนพิเศษ จึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เต็มปุ๊บ จึ๊บ เดี๋ยวนะ ทำกระสุนทุกอย่างต้อง max capacity เดี๋ยวนะ ลูกซองโอเค ครบทุกอย่างเต็มเรียบร้อย เต็มสูบ เต็มเม็ด เต็มหน่วย เต็มเหนียว
Hands in the air, now! Drop it! Drop the gun!
ชูมือขึ้นซะ
Don't shoot! We will...
อ้าว
We've got shots!
We're under fire!
เอ้ย เดี๋ยวนี้มีของไหมวะ เอ้ย โอ้ ได้ของ โอเค เจอพอดี
Confirmed. We're good.
โอเค หนึ่งตัว เรียบร้อย Stealth kill สวัสดีจ้ะ เนี่ยเก็บมาทำระเบิดดีกว่า อ๋อ เดี๋ยว อันนี้คนละอันกันเหรอไอ้ smoke grenade เหรอ เฮ้ย สวมรอย สวมรอย สวมรอยสวมรอย เรียบร้อย สวมรอยต่อ finisher โอ้โห อี เอ็กซ์ พี ขึ้นอย่างเยอะ เรียบร้อยว่ะเรียกว่าทำเป็น combo โอเค loot ของมา เก็บได้เก็บตอนนี้ โอเค กระสุนเต็ม โอเค แสดงว่ามันจะมีพวกระเบิดหลายแบบไม่ได้มีระเบิดควันมีอะไรด้วยอ่ะ อ๋อ นึกว่ามันจะเหมือนกันหมดนะเนี่ย โอเค ซ้ายขวา โอเค แล้วเก็บเหรียญ สวยอยู่ อันนั้นเห็ดพิษใช่ไหมเห็ดพิษ เก็บได้อยู่มา ไป ไปต่อ เอ้ย บ้าเอ้ย ตกหลุม เฉยเลย
Hey, hey, hold up. These bastards are resourceful.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
They might have set up some traps.
ไอ้คนที่มีประโยชน์
Don't worry, I'll kill anything that moves.
เดี๋ยวนะ สวัสดีครับที่ขยับขยื่น
Just take it slow.
โอเค
Stay sharp.
จึ๊บ นะ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย อ่ะโดนสองคนเลยเหรอ สวยดี มันร้อนใช่ไหม ก็แน่ละแดดประเทศไทยมันร้อนนะ โอเค ต้องเปิดทางนั้นใช่ไหม ตรงนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นทางขัง เอ่อ นิดหน่อย โอเค เราก็ต้องไปเปิดประตูแทนพวกเขาที่ตายเพราะไฟ อ๋อ ไม่ต้องเปิดประตูด้วย เข้าได้เลย
All right, my friend.
เอาละเพื่อน ตาแกแล้ว
I won't tell you anything.
ฉันไม่บอกอะไรทั้งนั้น
See, I believe you, which is why we're just gonna beat you until you stop breathing.
เชื่อก็ได้ แต่เราก็จะกระทืบแก จนกว่าแกจะยอม
That way, when I ask the next guy where the Atlas is, he'll know I'm serious.
โอเค เดี๋ยวนะ ธนูเล่นพิษดีกว่า
You, you made your point.
If it makes you uncomfortable.
เรียบร้อย เป็นไง มันดีใช่ไหม
Bastards.
เอ้า อ๋อ ตกใจ
Untie me.
แกเชือก ฉัน
I'll kill every last one of them.
ฉันจะฆ่าพวกมันให้หมดเลย
Easy, Sophia.
ใจเย็นก่อนโซเฟีย
So much bloodshed.
มีการฆ่านองเลือดกัน เยอะนะ
We're losing too many people.
เราเสียคนเยอะเกินไป
Maybe your people have sacrificed enough.
หรือคนของเธออาจจะเสียสละมามากพอแล้ว
All we've known.
แต่เรารู้อยู่แค่นี้นะ
I misjudged you, Lara.
ฉันตัดสินเธอผิดไปลาล่า
Tell me how I can help you.
บอกสิว่าจะช่วยได้ยังไงอะ
I've got to get the rest to safety.
ฉันจะพาคนอื่นไปพักผ่อนก่อน
But the entrance to the catacombs is blocked.
แต่ว่า ทางที่เข้าสุสานมันปิดเอาไว้
I'll find a way to clear it.
จะหาทางจัดการให้ นึกว่าจะ แขนซะ แล้วแขนเป็นฟอร์
You're gonna be okay.
It's barred from the other side.
พอแล้ว โอเค เอ้ยลุงคนนั้นนี่หว่า ใช่ไหมที่เคยที่อยากให้คุยกับเราเปล่าวะ ไม่รู้ มีเหรียญ
Just help us get the others to safety.
ขอหน่อย อ๋อ นี่ทางที่เราเข้ามาทางเดิมเนาะ โอเค เห็ดพิษเราเต็มอยู่แล้ว
Just breathe.
โอเค ต้อง สแกนหาหน่อย
We'll get you to safety.
กลัวไม่เจอ
Just hold on.
เอ่อ มีของเพิ่มเติมไหมไม่มี โอเค งั้นเราไปเลย มา เปิด ประตูทางนี้แหละ
It'll be over soon.
ฉันจะเปิดประตู ฉันจะพังมันให้ได้ โอเค มา
Must be a way out of
เฮ้ย ตกใจนึกว่ามีใคร
This mural shows the moment they found the valley.
เอ๊ะแสดงให้เห็นนะนะ แถวเนินนะ
It must have looked like a paradise.
เหมือนเจอสวงสวรรค์ที่สักอย่างเลยโอเค ถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ จึ๊บจึ๊บโอเคได้อยู่ เป็นพื้นไม้เก่าๆไอ้เนี่ย
Stay calm. Try not to move.
ใจเย็นไว้ อย่าขยับนะ
There it is.
ยังไง
Maybe I can unblock it from here.
ฉันอาจจะแบบปลดจากตรงนี้ได้ Find a way to destroy the blockade
Got it. We'll be safe there.
ข้างล่างมีของนี่
Hmm. Some kind of armory.
เอ้ย อุปกรณ์อะวัยรุ่นทำอุปกรณ์
Hmm. This should do it.
น่าจะได้ผล อ้าว ได้ของว่ะ อย่าบอกนะเป็นธนูระเบิดอะจริงวะเดี๋ยวทำไมเชือกธนูมันมันตึงอย่างนั้น อ้าว ได้ของใหม่แล้ว กูได้แล้ว อาวุธใหม่ Grenade Arrow สวย นี่แหละ โอเค จะเป็นกล่องจะเป็นรูใส่ลักระเบิดอย่างนี้ โอเค เก็บน้ำมันทุกอย่างมันเต็มหมดแล้วอ่ะ โอเค อันนี้กล่องเปิดได้ ได้เวลายิงธนูระเบิดกันแล้ว
An ancient deer charm carved.
Deer Charm โอเค ฉันจะระเบิดทุกอย่างให้กระจุย โอเคปลาได้เออได้ได้ได้ประมาณสามใช่ไหม เก็บได้สาม
Get clear of the door!
ออกจากประตูซะ เดี๋ยวเมื่อกี้พวกเราปะวะ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่ายิงไปก่อน โอเค แต่ก็เปิดประตูได้อย่างปลอดภัย
Thank you, Lara.
ขอบคุณมากลา ร่า
They'll be safe in the catacombs for now.
ว่าเขา ได้จะปลอดภัยในสุสานในตอนนี้
I know you seek the divine source,
ฉันรู้ว่าเธอหาแหล่งพลังงานศักดิ์สิทธิ์
but my people will die to protect it.
แต่ว่าผู้คนของฉันจะตายเพื่อ ปกป้องมันเลยนะ
Your people are already dying.
คนของพวกเธอตายไปนาน แล้ว เธอปกป้องพวกเขาไปตลอด
You can't protect it forever.
We've lasted this long.
ไปไม่ได้หรอก แต่เธออยู่มานานแล้วนะ
But for now,
แต่ในตอนนี้
I'm glad to have you as an ally.
ฉันก็ ดีใจที่ได้มีเธอเป็นพวก
They're converging on the tower. We still got people there.
พวกเขา กำลังปลูกที่หอคอย
Get the others to safety.
พาคนอื่นไปที่ปลอดภัยก่อน เพราะเขาต้องการเธอมากกว่า
They'll need you.
เดี๋ยวกูไปเอง เอาว่ะ Crafting Grenade Arrow สวย Riverside Landing โอเค ข้างหลังปุ๊บปุ๊บไม่มีอะไร แม่อยากอยากให้แขนจังเลย แขนเป็นฟอร์ปะโถเอ้ยโอเค อันนี้ก็ทางให้ระเบิดมาก็ โอเค ทางสุสานเปิดประตูมาอย่างนี้ โอเค ขึ้นมาอย่างนี้ โอเค ขึ้นข้างบนต่อใช่ไหม โอเค เดี๋ยวแปลเสาไว้ดิ
Of course, it's a riddle.
เป็นปริศนา
But if I'm reading this right...
ถ้าจะอ่านมันถูกนะ โอเค ค่อย cash review เป็นโน้ตนะ
My father is missing.
missing หายตัวไป โอเค เดี๋ยวดูหน่อยดิมี skill ใช่ปะมีหนึ่ง skill โอเค คือตอนนี้เราปลดล็อกขั้นที่สามแล้วสามารถอัพ skill ที่มันดีขึ้นได้ Heart of Stone เราลด damage ก็คือลดจากแทบทุกอย่างอ่ะ กันไฟพวกกระสุนมา แล้วก็พวก melee ระยะใกล้อะไรเงี้ย โอเค Strong Medicine ลด damage ตอนที่เราใช้ heal อะไรเงี้ยอะดรีนาลีน ก็ถ้าเรา self heal เราก็จะป้องกัน damage สักพักหนึ่ง นี่ดีกว่าเนี่ย triple shot เผื่อว่ายิงธนูไง คือไอตอนก่อนนั้นเนี่ยผมยิงได้แค่ double shot คือเล็งที่ศัตรูสองตัวแล้วก็ปล่อยปุ๊บ โดนตายสองคน ถ้ามีสามก็จะเฟี้ยวมาก โอเค อาวุธไหนดูดิ ไรเฟิล เอส เอ็ม จี เราเงียบเลยเนี่ย ไม่ค่อยมีของอะไร ลูกซอง อาจต้องใช้เพื่อเจาะตัวโล่อย่างนี้ Ammo Capacity Reload Speed เดี๋ยวนะ เรื่องขวาน Reinforced Shaft อ๋อต่อได้ อี พี เพิ่มอะไรเงี้ยมั้ง อ๋อ สามารถพวกยังไงตีศัตรูที่มีเกราะได้ด้วยเวลา stealth มันจะตายได้แน่ๆ Armor Capacity Rate of Fire ธนู Rate of Fire เหมือนกัน เอาขวานก่อน ถือว่าโมเท่ๆ ธนูมา โอเค ลูกซอง หมด อ๋อมาขอปืนอื่นมั้ง อันนี้กัน Rate of Fire โอเค ประมาณนี้แล้วกัน max สุดแล้ว โอเค งั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวพักไว้ได้ก่อน อาจจะสั้นๆหน่อย แต่ก็เดี๋ยว part หน้าน่าจะบุกกันเดียวๆน่าจะยาวแล้ว โอเคงั้นก็เดี๋ยว part นี้พักไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่แล้วกันในตอนหน้าในเกม Rise of the Tomb Raider ผมเวลาเขาที่ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับผม